ยกผู้ก้นๆหลายๆคนนี่เขาบอกภาษาอังกฤษชวนเสียงช่วงเสียงพะยายนี่ไปขึ้นไปบอกไทยจ้ะผู้เขาไปเขาไปนั่งประชุมนั่งเฮ้ยสิล่ะ แบบเจ้าบอกยังวะผู้ใหญ่นี่เจ้าบอกยังว่าเขาเข้าใจสิแม่พี่น้องอวยพรวันเกิดให้ลุงโทนี่หรือยังนี่แหละค่ะมื้อนี้นะคะนิตยาสารคามนะคะขอเป็นตัวแทนกับของพี่ของน้องพอนิตยากำลังนางไหลอยู่หมองนี้นิตยาขอเป็นตัวแทนให้นะคะ <coughs> ส่งกำลังแรงใจให้ลุงโทนี่แม่นผู้ใดสิว่าเจ้าจังใดกระสร้างแต่เจ้าคือนายกที่อยู่ในดวงใจข่อยไผสิว่าเจ้าเป็นจังใดกระสร้างแต่เจ้าคือนายกอันดับหนึ่งในดวงใจข่อยทั้งที่ข่อยเห็นมานะคะหนึ่งสนามบินสุวรรณภูมิแล้วย้อนเจ้าสองโครงการเสียสามสิบบาทรักษาทุกโรคคนเก็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคอีหยังก็ได้รักษาได้ให้แพทย์ให้หมอดูแลย้อนโครงการสามสิบบาทเจ้าโครงการอันหมู่บ้านเอื้ออาทรบางคนนะคะสามารถผ่อนบ้านได้ในราคาถูกๆนี่ขอว่าสิสอบถามอยู่เรื่องโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรนี่พี่น้องนะคะคันบ่มีทักษิณกับบ่ได้อยู่คอยบอกให้เลยคนเล่ร่อนข้างถนนอันคนที่บาสามารถมีรายได้หน่อยก็สามารถซื้อบ้านได้นะคะนั่นแหละแล้วก็หลายๆโครงการโครงการกองทุนหมู่บ้านนะคะมาต่อยอดให้ประชาชนสามารถกระซามผู้ใดสิบวางในกระซางลุงโทนี่คือนายกอันดับหนึ่งในหัวใจของนิตยาสารคามบอกไปเลยนะคะบ่ว่าเจ้าสิตกอยู่หม่องใดกระซามเจ้าสิไปอยู่ประเทศใดกระซามกำลังใจและก็ความหักข่อยมอบให้เจ้าเต็มร้อยเด้อคุณลุงโทนี่ข่อยบอกให้นะคะ คุณลุงคืออ่า คนที่ทำให้รากหญ้าทำให้ประชาชนนะคะเหมือนมีคุณค่าทำให้อะไรประชาชนนะคะได้รับในสิ่งที่ประชาชนบางคนแทบสิบ่ได้รับเลยนะคะคอยบอกให้เลยเจ้านี่คือสุดยอดบ่มีหรอกนายกคนไหนลงไปนั่งกินปลาทูขี่มอเตอร์ไซค์รอหาอันอัน ลงไปพบปะกับพี่กับน้องนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่เจ้าเฮ็ดนะคะข่อยข่อยชื่นชมเจ้าแล้วมื้อนี้เป็นวันเกิดของคุณลุงโทนี่เรามาร่วมใจกันอวยพรนะคะร้องเพลง birthday ให้คุณลุงโทนี่นะคะขอให้คุณลุงโทนี่นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เอาสติปัญญานะคะเอามันสมองอันที่ชนะเลิศเลี่ยมเลือด สุดยอดของเจ้านะคะมาซอยแก้ไขปัญหานะคะหรือแม้นถึงเจ้าสิบ่มีณตอนนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าคุณลุงเขาเพราะเขาบ่รู้ว่ากฎหมายบ้านกฎหมายเมืองเป็นจังไดนะคะพี่น้องนิตยาก็คือคนประชาชนตาดำๆนี่ล่ะเขาบ่รู้ว่าอ่าลุงโทนี่สิมีโอกาสได้กลับมาบ่แต่นิตยาทรงกำลังแรงใจและก็หวังว่าคุณลุงโทนี่สิได้กลับมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจบ้านเมืองของเฮาหรือถ้าบ่บ่แม่นลุงโทนี่กับคนที่มีนะคะคนที่มีศักยภาพนะคะในประเทศไทยนะคะได้มาอ่ากอบกู้ประเทศไทยกลับขึ้นมาคือเก่านะคะพี่น้อง ว่าไว้แท้หายใจท่านบ่ ขออยากมู่เจ้าว่าเข้าใจข่อยนะคะพี่น้องอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสามชิ้นนี้นะคะนี่พี่น้องมู่เจ้าตนเคยเห็นพันหูพันตาอยู่แล้วเพราะผลิตภัณฑ์นี้ดังมากนะคะปักลายไว้ให้แล้วนะคะพี่น้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสามร้อยเก้าสิบสำหรับวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆนิตยามีแจกให้ห้าขวดนะคะเดี๋ยวนิตยาสิไปไลเบิ้งนะคะ จะฝากถึงพี่โทนี่ฝากผมได้นะเพื่อน นะเพื่อนผมสนิทกับท่าน ค่ะกระบอกเสียงนะคะนิตยาเป็นกระบอกเสียงอันเล็กๆนะคะฝากไปถึงคุณลุงโทนี่ขอให้คุณลุงโทนี่รักษาสุขภาพขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกลับมานะคะดูแลพี่น้องคนไทยถึงคุณลุงกลับมาอาจจะไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นความคิดนิตยานะคะอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ เจ้าก็คือที่หนึ่งในดวงใจข่อยแต่ข่อยหวังว่าเจ้าก็สิได้กลับมาเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองมาดูแล เข้ามาพ่อบ้านพ่อเมืองมุเจ้าอย่าเข้าใจผิดเด้อหมายถึงว่ามาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะดูแลบ้านเมืองของเรามั่นสมองเราดีค่ะอืม ตามตามค่ะพี่โทนี่ มูเจ้าเศร้าเอิญลุงเด้อเอิญพี่โทนี่ ยังใส่กระซามไผสิวางใดกระซามเราคือที่หนึ่งในใจข่อยข่อยบอกเลย ที่หนึ่งในใจข่อยอืม แมนแมนคิดหอดเล่าแห้งค่ะแมนผู้ใดผู้คิดหอดเล่าเนี่ยเอาข่อยถามเนี่ยข่อยสังเกตเลยใน Facebook นี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชื่นชมคุณลุงโทนี่ คุณพี่โทนี่ แล้วกะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่สีดาพระเยประยุทธ์ นั่นแหละคิดเบื้องความมันแตกต่างกันแตกต่างกันซ้ำไหนเท่านั้นล่ะคิดเบื้องเอาแม่นค่ะพ่อโทนี่คือที่หนึ่งในดวงใจมุเจ้ามักคือข่อยบอกผู้เจ้ามักข่อยขอหัวใจมุเจ้ารั่วๆจังหวะเนี่ยมุเจ้ามักลุงโทนี่คือข่อยบอกข่อยมักคักเด้อตอนลุงโทนี่อยู่น่ะข่อยซื้อบ้านให้ข่อยสร้างบ้านให้แม่ข่อยซื้อรถเงินทองข่อยใส่มีใส่ดูแลพอดูแลแม่ได้เลยพี่น้อง อืม นั่นโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดมารัวๆเลยค่ะผู้ใดมักลุงโทนี่คือข่อยกดมาโหลดขอให้ฝ่ามีตาขอให้เขาเจ้าทรงเล่ากลับขึ้นมา ดูแลเมืองไทยมัน บ่ให้เขาดอกพวกสัตว์ ฮักลุงโทนี่อู้สุดยอดค่ะ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ลุงโทนี่นะคะ Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 ที่หนึ่งในดวงใจ คือการจ่าฮักเล่าหลายแม่นั่นเห็นบอลเลิศ ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะคะอ่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นิตยานะคะศิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะอันเพราะว่ามื้อนี้มีนัดเด้นิตยามีนัดนะคะเพราะว่ามีอ่าทั้งพี่ๆแล้วก็น้องๆจะจัดวันเกิดย้อนหลังให้นะคะผู้ใดอยากอวยพรวันเกิดย้อนหลังข่อยก็อวยพรผ่านนี่ก็ได้เด้อข่อยครบยี่สิบแปดปีบริบูรณ์แล้วสวัสดีคุณเก๋ไก๋ค่ะ ยี่สิบแปดปีบริบูรณ์ค่ะ อืม สมัยลุงทักษิณค่าเงินยูโรข่อยโคตรจริง สมัยลุงทักอันนั้นให้ข่อยบอกอีกแล้วลุงทักษิณอยู่เด้อพี่น้องข่อยหาเงินหาทองของคักข่อยออกต่างประเทศข่อยก็ได้เงินดีกลับมาแลกเงินค่าเงินย่ามข่อยเขาไปซุปเปอร์ดิข่อยแลกเงินนั่นอู้กันโอโยนั่นข่อยดีใจหลายข่อยได้เงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ซุมื้อนี้ติค่ะ ต่างประเทศก่อบ่ได้เงินเอามาแลกได้ทอดขี้ตานี่ก็อยากฮู้พี่อยู่กำแพงเพชรสวัสดีค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สลิมอ้าวจริงๆนะจริงๆค่ะโทนี่มาบริหาร สิบวชให้เพิ่นจะพรรษา คอยบอกให้เด้อค่ะถ้าลุงโทนี่ได้มีโอกาสกลับมานะคะแล้วกลับมาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองคอยกสิพาหมู่เจ้าเฮ็ดกิจกรรมดีๆคือกันคอยกสิหาแนวเฮ็ดคือกันล่ะวันที่หนึ่งสิงหาคาม็อบนำกันเด้อค่ะวันที่หนึ่งสิงหาที่กรุงเทพนะคะส่งข่าวด้วยสำหรับใครที่จะไปร่วมคาม็อบขับไล่นายกรัฐมนตรีรัฐบาลที่ไม่ได้มาสร้างสรรค์อะไรกับบ้านเมืองเลยแล้วก็วันที่สามสิบกรกฎาคมสามสิบกรกฎาคมกลุ่มศิลปินกลุ่มสายบันเทิงเจอกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นกลุ่มคาร์ม็อบกลุ่มรถแห่กลุ่มอ่าอัน ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะสายบันเทิงเน้นคือสายบันเทิงพร้อมนะคะวันที่หนึ่งไอ้สามสิบกรกฎาคมที่ร้อยเอ็ดนะคะอ่านำทีมงานหลายๆคนเลยเอ่ยชื่อไม่ได้นะคะเดี๋ยวนิตยาสิบอกอีกเทียนึงคอยกระซิบกระซิบบอกมุเจ้ามีหำหน่อยหำใหญ่หลายโอ้มีหลายค่ะศิลปินหลายแห่งนะคะที่สิไปร่วมมือนั่นนะคะวันที่สามสิบกรกฎาคมที่จังหวัดร้อยเอ็ดเวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปพี่น้องอยู่ใกล้เคียงหรือว่าจังไหนก็ให้ป้องกันตัวเองดีๆใส่แมสใส่อหย่างออกมาสเปรย์เราก็แอลกอฮอล์เขากับพกออกมาแต่ถ้าเราไม่ขับไล่ทุกวันนี้เราก็เท่าอบกับอดตายนะคะมันเป็นสิทธิของเราเราสามารถทำได้นะคะแล้ววันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะอ่ากลุ่มศิลปินกลุ่มอ่ากลุ่มศิลปินนักร้องกลุ่มสายบันเทิงนะคะเจอกันที่จังหวัดมหาสารคามนะคะหลายๆทีมงานเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นรถแห่บ่ว่าสิเป็นฮอดหนังกลางแปลงบ่ว่าสิเป็นฮอดอ่าทีมงานหมอลองหมอลำเขาเจ้าสิร่วมกันออกมานะคะพี่น้องแล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะเป็นคาร์ม็อบใหญ่นะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะพี่น้องออกมาก็ให้ save ตัวเองให้ระมัดระวังตัวเองให้ดูแลตัวเองแมสอย่าลืมนะคะกาดจะตกเขาก็ต้องดูแลเจ้าของน้ำนะคะ อืมสวัสดีค่ะ ค่ะกล้องเราก็ต้องออกมาดูแลเบิงลุงโทนี่ อ๋อแสดงว่าตอนนี้คุณลุงโทนี่ไลฟ์สดเหรอคะ แล้วไหลตะเหิงแล้วไหลไปจ้ะนิตยากสิออกไปเบิ้งเล่าคือกันเดี๋ยวข้าข้าเราไหลอยู่นะคะเพราะว่าเราก็เป็นนายกที่อยู่ในดวงใจข่อยเลยข่อยบอกให้ตั้งแต่ข่อยเห็นมาข่อยบ่เคยเห็นนายกคนไหนที่สิเข้าใจประชาชนรากหญ้าคือเรา เข้ามาโกงกินนี่ผู้นั้นโกงกินผู้นี้โกงกินข่อยก็เห็นกินทุกคนน่ะเอา ข่อยก็ว่าซะให้ข่อยว่าของซี่ซะบ่ตามหลักความเป็นจริงนี่แต่ว่าสิโกงหน่อยโกงหลายสิสร้างผลประโยชน์ให้ประเทศชาติได้หลายส่ำใดเท่านั้นล่ะแต่ลุงโทนี่แล้วสร้างให้เห็นแหมแล้วให้ทุกข่อยเห็นแหมแล้วเฮ็ดให้ข่อยเห็นแหมสิ่งที่มันเป็นแหมเศรษฐกิจออกมาบึมบัมบึมบัมคนมีเงินใส่ใจแหมเออรถก็ได้ขี่บ้านก็มีอยู่แหมโครงการอัน อันบ้านเอื้ออาทรก็มีแหมบ้านอันโครงการเด็กน้อยเรียนฟรีก็มีเอา ตลกตัวเตี้ยๆคอสั้นๆสลิมนะจ๊ะ อืม คอยก็อยากให้มันตายซะดอกพวกพาชอบปอดมันนี่ โอ้จะเสียวคำใดนะคะพี่น้องเอาสิเด้อมื้อนี้นะคะนิตยาก่อนจะจบไลฟ์เอาสิเด้อพี่น้องค่ะฝากด้วยนะคะฝากสินค้าดีๆนะคะนิตยาปักไลฟ์ไว้ปักไลน์ไว้แล้วนะคะพี่น้องทักไปนะคะแล้วก็อ่านิตยากสิเดมีงานเฮ็ดหลายๆเรื่อยๆมากนะคะถ้าสมมุติว่าอ่ามียอดสั่งซื้ออะไรน้องเขาก็จะให้นิตยามาช่วยไลฟ์แล้วก็นิตยาก็ใส่ตอนนี้นิตยาก็ใส่ตัวนี้อยู่แล้วนะคะแล้วลูกสาวก็ใช้ตัวนี้อยู่แล้วซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะน้องเฟิร์นมาเด้อมาช่วยเอ่ยซื้อของซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบนะคะจะเอาแบบไหนก็ได้ซื้อคู่กันแบบนี้ก็ได้หรือคู่กันแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาสีเดียวคู่กันก็ได้นะคะสามร้อยเก้าสิบนะคะเฉพาะในไลฟ์นี้นะแล้วก็หลังจากจบอ่าจบไลฟ์แล้วนิตยาสิไปเลือกเบิ่งคอมเมนต์ว่าพี่น้องแชร์บอแล้วถ้าสมมติว่ามันขึ้นผู้แชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ดีถือใจนิตยาก็สิส่งผลิตภัณฑ์ให้มีห้าเซตนะคะมีห้ารางวัลนะคะอ่าต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะเมื่อนี้นิตยาขออวยพรให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนึกเงินให้ได้เงินนึกทองให้ได้ทองให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาให้พี่น้องเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านสุขุสุขคนค่ะพ้อกันใหม่นะคะแล้วอย่าลืมนะคะคาม็อบของเราด้วยนะคะบว่าสิเป็นสายบันเทิงวันที่สามสิบกรกฎาคม ที่จังหวัดร้อยเอ็ดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่จังหวัดมหาสารคามกลุ่มสายกลุ่มสายบันเทิงกลุ่มหมอลองหมอลำออกมาเด้อนะคะพี่น้อง ค่ะยาบ้ากระเมิดเนาะจ้า นั่นแหละค่ะ สมัยทักษิณอยู่ค่ะสมัยลุงโทนี่อยู่สมัยพี่โทนี่อยู่ยาบ้าไม่มีเลย แต่ตอนนี้ค่ะ ซื้อง่ายก็ยาพาราอีกเบาแห้งบ่ได้ค่ะ เบาค่อยๆเออแนวจังสี่ ข่อยก็มีกินเพราะลุงโทนี่แมนจะเข้ามารวมอวยพรเล่าค่ะพี่น้องขอส่งกำลังแรงใจให้นะคะขอส่งกำลังแรงใจให้ลุงโทนี่นะคะไม่ว่าลุงโทนี่จะอยู่ที่ไหนก็ช่างลุงโทนี่คือฮีโร่ในดวงใจของนิตยาค่ะบอกเลยค่ะ ค่ะ เพิ่นโกงกระซัง พี่น้องเข้ามาโกงน่ะ อืม ไก่เขากินเนี่ยถอเขาเฮ็ดเวียไข่เฮาข่อยว่าเนี่ยแต่มันได้ผลประโยชน์มันได้สิ่งที่มาพัฒนาบ้านเมืองบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง เออให้ข่อยเว้านี่ถอ ค่ะ มีตัว มีหอดลักยิ้มหมดเนี่ยแต่บ่มีแต่ผัวล่ะอืมตอนนี้หลายค่ะค่ะยาบ้าโอ้หลายแห้งค่ะ เมื่อวันก่อนก็จับอยู่ใกล้ หมู่บ้านใกล้ๆไปนี่ก็สองหมื่นสามหมื่นเมตรค่ะพี่น้อง ยากครับอีหลีคอยบอกให้เลย เพื่อนโดนคนใส่ลายปลายสี นั่นแหละพวกที่โดนใส่ร้ายป้ายสีพี่น้องเสือบอกว่าเวรกรรมมีจริงเอาง่ายๆโลดสังเกตง่ายๆว่าใน Facebook นี่ มีผู้ใดชื่นชมพลเอกประยุทธ์บ่ มีผู้ใดชื่นชมรัฐบาลชุดนี้บ่ดาหลอกดาล่าขนาดเขาบ่เคยออกมาแสดงจุดยืนน่ะจนเขาทนบ่ไหวจนเขาได้ออกมาแสดงจุดยืนน่ะ นั่นล่ะ แล้วดีบ่สันเออ เราลุงโทนี่อ่ะขนาดเราออกจากประเทศเข้าไปจักปีมีแต่คนเว้าหามีแต่คนจมหามีแต่คนคิดฮอดหมู่เจ้าคิดเบิ่งเออ เงินบ่คัน เอามาส่ง พี่วีแน่พี่วีนะโอ้ยอยู่บาเลนส่งหรือเปล่า ขอบคุณพี่น้องทางบาเลนน้ำนะคะฝากเป็นกำลังใจให้สุโขสุขคนค่ะพี่น้องเขาจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันนิตยาก็จะสู้จนเท่าที่นิตยาสู้ไหวนะคะพี่น้องแม่นมี่ม็อบบองไดนิตยาก็ไปนะคะเพราะว่า อยากสิให้เขาหัวพี่น้องร่วมพลังกันแล้วนะคะเป็นจังไดแต่นิตยาก็สิดูแลเจ้าของให้ดีที่สุดเสื้อวานะคะความดีทุกสิ่งทุกอย่างสิปกป้องนิตยาให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บข่อยคิดว่าความดีที่พี่น้องหลายๆคนที่พวกเราจะทำเพื่อแผ่นดินรักษาแผ่นดินของเราไว้นะคะพี่น้องอ่าย่างหน่อยเขาก็ต้องมาดูแลความเป็นอยู่ของบ้านเฮาบ้างในเมื่อเฮ็ดบ่ได้เจ้าออกเฮ็ดบ่ได้อะณตอนนี้คือเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้าก็ออกไป แล้วแค่ปัญหารักษาโควิดที่แรกติดหน่อยๆนึงเนาะติดสองคนสามคนค่ะก็คือบ่ฟ้าวแก้ไขคุยอยากฮู้เท่านั้นล่ะตัวไปตัวมาวัคซีนจังซั่นจังซี่ตัวไปตัวมา โอ้ยไร้สาระอีหลีตัวหน้าตัวหลังวัคซีนแท้ๆจักอยู่ไสแปลวัคซีนขอท่านมาให้พี่น้องเนี่ยมันผิดกฎหมายวะล่ะแปลวัคซีนตัวอัน อันพุ่มบ่ค่อยขึ้นมาให้พี่น้องฉีดแล้วก็วัคซีนตัวดีๆก็ไปฉีดให้พวกผู้เฒ่าๆอยู่ในสภานางก็ตกแต่แสบตะเซาะอยู่นั่นโอ้ เอาสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะมื้ออื่นก็สิมาพ้อพี่พ้อน้องอีกคือเก่านะคะพี่น้องเดี๋ยวนิตยาสิแจ้งเวลาอ่า ในเพจเนาะข่อยก็สิมาไล่อยู่พยายามไล่ซุมื้อซุมื้อสิล่ะเพราะว่านิตยาเคลียร์นู่นนี่นั่นแล้วแล้วแล้วก็สัญญาณเนี่ยก็สิคอยแก้ไขไปสัญญาณอันมื้อนี้ก็ได้นะคะพี่น้องพอนิตยาแต่ก่อนก็บ่ค่อยได้อาศัยโลกโซเชียลปานใดข่อยห่างหายไปโดนเลยเด้ตั้งแต่หลังจากโควิดมาเพราะข่อยบ่รู้สิโพสต์หยังข่อยเข้ามาแล้วเจอเต้นข่าวบ่ดีแม่พี่น้องบัดนี้พ่อข่อยเริ่มแบบว่าสามารถเป็นกระบอกเสียงให้หมู่เจ้าได้สามารถเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะสามารถซอยแก้ไขหรือว่าสามารถเป็นหม่องที่ให้หมู่เจ้ามาเว้ามาจาน้ำข่อยได้นี่ข่อยก็สิออกมาเว้าซุมื้อซุมื้อสิล่ะพี่น้องค่ะแล้วกับกลุ่มศิลปินนะคะอย่าลืมคุณพลอยสา สาลิตาอย่าลืมเด้อวันที่สามสิบกรกฎาคมเจอกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องทางร้อยเอ็ดสายบันเทิงส่งข่าวส่งข้าวกันน้ำนะคะพี่น้องเฮาออกมานะคะเราไม่ได้ทำมาหากินมานานแล้ว เฮาบ่ได้ทำมาหากินมานานแล้วนะคะขาดการดูแลขาดการเหลียวมองเลยนะคะอ่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ